ตีหนึ่งว่ะยัดด้วยว่ะเมื่อกี้พี่เล่นมาวันนี้ไม่เจอคนยัดเลยสักคนนึงแม่งหนึ่งสี่แม่งเล่นโคตรหง่อยเลยอะยศยศสูงเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นคนละ ระวังมีคนกำลังขึ้นมา
รอมาละ
น็อกหนึ่ง
ระวังครับ
หมดเลย
ยองยองใต้เออลานจอดรถพี่มีอยู่ หนึ่งตัว
มีเหรอ
โอเคครับ
จะจะลานจอดรถมีหนึ่งตัว นั่งติ่มติ่มซำพระโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยระเบิด ระวังระวัง บางเอ้ย โดนหรือเปล่าวะนะ ปาไปในห้องไหนอะ ระวังอุ้ย
ตรงนี้ตรงนี้จากตรงนี้
อุ้ย
Awesome.
เฮ้ย
กำลังจะกำลังจะปาระเบิดเลย
เมื่อกี้มันจะวิ่งมาล่างเดียวเลยอ่ะ
เฮ้ย มันเอาจริงเนี่ยบอกเลย เอ้ากูยิงบอดไม่โดนเออดีว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย
หัวในที่หัวนะพี่
เออ
ปั่นจัด
แม่งยิงบอดไม่โดนโอ้โหฟากยิงไม่โดนสักนัดงงมาก
มีคนข้ามมีคนข้าม
ใช่ใช่
ตามครับเดี๋ยวผมตามขวา
สวยสวย ไม่ไม่เราไปเราไปกดตัวสองก็ได้ไปกดตัวสองกดตึกขวาก็ตึกขวากดตึกขวาตึกขวามีตัวเดียว
โอเคโอเค
ตึกขวามีตัวเดียว ตึกนั้นมีสองตัวตึกขวามีตัวนึงจะไปชุบเพื่อนจะไปชุบเพื่อนเจอเลยเจอเลย
ไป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  เคม
นี่ ใจเย็นเดี๋ยวฝั่งนู้น ฟังเสียงฝั่งนู้นไว้ฝั่งนู้นกำลังมา เอ้ยลงไปถมแม่งเลยข้างล่างอ่ะตัวเดียวอ่ะมาดิมาดิเอาดิ มาดิ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งใจเย็นใจเย็นค่อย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 เล่นค่อยๆเล่นเดี๋ยวเสีย ค่อยๆเล่น
หลังรถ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 ตัวเดียว
โอเคครับ เหี้ยตีอื่นว่ะไม่ใช่ไม่ใช่ตีนะไอ้ยมาแล้ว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 
ปกติ
ดันมาแล้วดันมาแล้ว
เฮ้ยพี่อยู่ตรงผม
แปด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 
ตายหมดหมดตีนี้หมดมีอีกตัวหนึ่ง
วะ เฮ้ยมี
อุ้ยมีใจเย็นใจเย็นใจ
มีมีมี
reset ไปก่อน reset ไปก่อนไอ้เหี้ยมันกี่ตี้กันแน่วะงงไปหมดแล้ว
เจ็บ
ระวัง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาแป๊บนึง
เจ็บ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 
เล่นได้นะถ้าเล่นเล่นก่อนเล่นก่อนไปช่วยเล่นไปช่วยเล่นกะทิไปช่วยเล่นหน่อยกะทิมีเลือด
โอเค มันเจ็บหนักมันเจ็บหนักเลย
เอาดิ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 ไปไปซ้อนกันไปซ้อนกันเอาดิเอาดิ
เลือดด้วย
เอาดิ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 ซ้อนกัน สวย
บอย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 ไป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 ชุบชุบชุบ
เฮ้ย มันมีกี่ตี้วะเนี่ยไอ้เหี้ยงงไปหมดแล้ว
โคตรเยอะเฮีย
ไอ้เหี้ยมีกี่ตี้วะเนี่ย
โคตรเยอะ
โอ้ยจะบ้าตาย
ไอ้เหี้ย
จะบ้าตาย
มันมีกี่ตี้วะเนี่ย
จะรั่วเลย
โคตรเยอะเชี่ย
เหี้ยกี่ตี้วะเนี่ยงงไปหมดแล้ว
ทิ้งเลยทิ้งเลย
น็อก
โอ้ละไอ้หยองใจเย็นน้องพี่กำลังไปช่วย
มีตัว
มีตัว
Marked a location.
เหลี่ยมหนาด้วยเหลี่ยมหนาด้วยพี่
หยองหยองเรียมหนาใช่ไหมเดี๋ยวพี่ฉีกให้พี่ฉีกให้พี่ฉีกให้
โอเคโอเคผมรออยู่ผมรออยู่
ค่อยๆเล่นไป
ผมถอย
ตายชุบละ
มันชูเพื่อนมันชูเพื่อนมันชูเพื่อนมันชู
ผมถอย
ตายสมองชุบ
เพื่อนน้อง เหลี่ยมหนาเหรอ มีเบ้ามีเบ้า
อีกมีอีกตัวหนึ่งสโมกหรือเปล่า
ระวังระวัง
สมองคิวไป
หลังเข้า
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า
หลังเอ๊ะ มี มีตี้มีตี้
เฮ้ยเพื่อนโดนเฮ้ย
โดนแจม โดนหลัง
ดาวดาวดาว ไปอะไรไป
เหี้ย
หมดหมดหมดตีหมดตี
ได้เลย
ตรงนี้หมด
ตีน้ำ
โดนหลัง
ตรงนี้หมด
หมดตีน้ำตีน้ำหมดตีน้ำหมด
แจม
เอ้ยกะทิกูแตก
หลังเข้า
เฮ้ยมันมันรถมาแล้วรถมาแล้ว
มีรถมา
มีรถมาพี่เต้ย
หยองเล่นก่อนโอเคโอเคเล่นก่อนเล่นก่อนหยองเล่นก่อน
Thank you.
ปั๊มยานะผมปั๊มยานะ
โอเคปั๊มไปปั๊มไปปั๊มไปหยองพี่เล่นระเบิดหยองถือปืนไปละ
โอเคโอเคพี่
มาเลยหยอง หลายตัวเลย
เขาเขาออกซ้ายสองตัว
มาไป ที่บ้านระเบิดละ เอาดิเอาดิเอาดิไม่ไหวกับเราไม่ไหวกับเรา ไม่ไหวกับเราน้องพี่ระวังตัวไกล
ทางโน้น
ตัวไกลตัวไกล มันไม่ไหวกับเราน้องฟังสวย น้องกูจัดให้ไง
เอางั้นเลยนะ
ผู้เสียงรถอะไรอะทำไมเสียงรถมันเป็นอย่างนั้นนะ ว้าย อันนี้คอนเทนต์หรืออยากได้ของขวัญไม่คอนเทนต์จริง ก็เปิดไงคอนเทนต์อาจจะดี แบบเปิดทีละทีละกล่องเอ้ยเนี่ยมันนอนอยู่ มันนอนอยู่มันนอนอยู่เฮ้ย
ขวา
ไม่ดีกว่ากูกูส่งที่อยู่ให้
<laughs>
support พอดีกว่าไอ้เหี้ยกูดูแลแม่งเดี๋ยวแม่งลอยพ่อพันแม่
มีรถจอดเพียบเลยมีรถจอดเพียบเลยสองคัน
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวแม่งส่งละแม่งส่งขี้หมามาให้กู ว่าส่งที่อยู่ให้แค่ support พอแล้ว เออแล้วเราก็จะมาเขาดาวด้วยกันมันจะไม่มีอะไรทำไงเฮ้ยมีคนนอนอยู่น้อง มีคนนอนมีคนนอน เห็นปะเปลี่ยนมือมัน
โอเค
ดาวเอาดิชนแม่งเลย ถึงเวลาเองนั่งรถเขียวเองนั่งรถเขียวดิเองนั่งรถเขียวไปเพราะว่ารถคันนี้มันซ้อนสองไม่ค่อยดีชนบ้านขวานะ ชนบ้านขวา
โอเคโอเค
แล้วค่อยไหลไป แล้วพวกกูมา แล้วพวกกูมาแล้วไง อุ้ย แล้วกูเอาไง น้องน้องนั่งอยู่ตัวหนึ่ง ดาวสามดาวสาม
บนดาดฟ้าบนดาดฟ้า
ดาวสามดาวสามแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้พี่ตรงนี้
โอเคน้องชายพี่
ผมเนตผมเนต อุ้ยมันก็เนต
เจฟนิ้วนิ้วนิ้วนมหน่อยนิ้ว น้องชายพี่เอ้า
มันเหมือนจะถอยไอ้
กูปาสโมก ยังอยู่
อยู่ข้างบนอยู่นะพี่
แล้วกูปาสโมก
มันกำเนิดมันกำเนิด
เดี๋ยวน้องชายเล็ก
ใจเย็นนะ
ตายหมด
ตรงนี้มีคนบวกกันนี่
โอเค
สวยจัด
แล้วกูปาสโมกไปอย่างเท่อะปาไปเพื่ออะไรเอโต้มึงปาไปเพื่อ
นอนทางที่เรามา
แม่งกูนึกว่าระเบิด <laughs> โซ่มัน แต่พูดถึงเราไปชนมันได้นะเว้ยบ้านนั้นนะ
เหมือนเขาบวกเขาอยู่เลยอ่ะ
เรานักเลงอยู่แล้วไง
ใช่ เอาเลยไหมล่ะพี่
เอาเลยไหมล่ะเออเรามันรออะไรอะแก๊งมัมมี่เหลืองเราไม่เคยทำให้ผิดหวังแล้ว กูไม่ได้เอาโหยเฮ้ยอะไรปืนลั่นเพื่ออะไรอะแล้วกูกำลังจะดันเพื่ออะไรอะทำเพื่ออะไรอะเฮ้ยแล้วมันจะเอาเหมือนกันเฮ้ยมันเอ้ยมันดันเหมือนกัน ดาวดาวหนึ่งน้องใช่ไหมนี่ โอ้ใจตรงกัน
โอ้โหยิงไม่ไม่ตาย
เอ้ยไอ้ข้างบนปาระเบิดใส่พี่
โอเคพี่
เป็นแล้วหนึ่งตัว ดาวหนึ่ง โอ้
อื ม
Watch out!
เจ็บหนักเลยตัวบน
ขับรถไปชนได้ปะวะ เฮ้ยวงหน้าเราต้องเข้าแล้วนะเดี๋ยวพี่หาบ้านชนก่อนไม่รู้ว่า บ้านนี้มีคนหรือเปล่า
บ้านนี้มีบ้านนี้มีบ้านนี้มีพี่เพิ่งกระโดดไปหนึ่งตัว
เอ้ยบ้านเอ้ยบ้านพี่มีบ้านพี่มี
ใช่ใช่ใช่บ้านพี่เลย มันถอดเสื้อผ้าหมดเลย น้องอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่ง
โอเค
ซ้ำก่อนจะไม่ได้คิว
หน้าผม บ้าน
โอ้เหี้ย แกนลมจุดตาย
ครับ
เหลือข้างบนเหลือตีบนอ่ะที่เรายิงดาวไม่ได้ซ้ำสักตัวเลย
ผมซ้ำไปสองพี่
เอาซ้ำเลยหมดเลยข้างบนอะนะ
เมื่อกี้ ไม่เหลืออีกสองเหลืออีกสอง
ไปก่อนนะคะคุณหมูหยองโอ้โหโอเคครับบ๊ายบายครับสุดสวย เฮ้ยซ้ายมือ ดาวดาว easy win มาโดนโอเคตำแหน่งน่าจะครบแล้ว ข้างบนดาวแปลว่าไอ้บ้านซ้ายมือเราเนี่ยมีคน มันชุกกันอยู่มันชุกกันอยู่
Watch out!
หามุมเล่นไปก่อน
ผมยิงไม่ได้
มุมยิงได้เลย นี่ไง แขนโผล่ เดี๋ยวเราไปถึง
อยู่ไหนกันเนี่ย
เออเนียนเกินไปเปล่า
นางติบติมซ้ำป่ะน้อง
เฮ้ย
สวย
เรียบร้อย
ปิดได้สวยงาม
We are number one.
เอะเองละ
Victory belongs to us.
มึงสู้มาแก๊งสายเหลืองพวกเราได้ไหมถามหน่อย
ไอ้ยา
สายเลือด
มันจะสู้แก๊งมัมมี่เหลืองเราได้ไงไหม
จริงเลย
จ่ายยังไม่ชินอีกแล้วเออชินแล้วขี้หมาผมชินแล้วลืมไป <laughs> ลืมปุย
โอ้ยสี่สิบตัวเกือบครึ่งแมปยิงกัน
ธรรมดาน้องเกือบครึ่งแมปเลยเหรอ
เออเกือบครึ่งแมปอะสี่สิบอะ
หกสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดโอ้บดีป่ะสี่สิบตัวเป๊ะเลยป่ะ แบบบวกแบบนัวเนียเนปาล